ก็สวัสดีสมาชิกใน เอฟ ซี ทุกท่าน อ่า มื้อนี้คลิปนี้ อ่า เดี๋ยวแอดจะมาลง หวยฮานอยรอบปกติ อ่า วันที่ ยี่สิบแปดพี่น้อง ยี่สิบแปด มิถุนายน อ่า ตอนนี้แอดก็อยู่ ที่ อ่า พักสงฆ์แห่งหนึ่งพี่น้อง ที่พักสงฆ์แห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อวานตัวเลขฮานอย ไต่ไปกะ เจ็ดหนึ่ง กับเจ็ดสี่พี่น้อง ผลฮานอยรอบปกติก็ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งข้างบน แต่ แอดกะ ลงคลิปบ่ทันพี่น้อง ได้ตอน ค่ำๆตอนเย็นๆ มื้อนี้เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งแนวทาง หวยฮานอยรอบปกติพี่น้อง เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ คอยติดตาม ถ้าชอบก็จังตามพี่น้อง ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน อ่า เป็นแค่แนวทาง อ่า ก็ขอให้ ลูกโชคมันมานพี่น้อง อ่า เดี๋ยวแอดจะมาลง แนวทางหวยฮานอยรอบปกติ อ่า ก็ติดตามกันได้พี่น้อง อ่า สำหรับแนวทางหวยฮานอย อ่า รอบปกติพี่น้อง วันที่ ยี่สิบแปดมิถุนา ชุดเจาะ อ่า สองตัวก็จะได้ห้าเจ็ด อ่า ห้าสี่ ห้าสองพี่น้อง ซ้ายรูดซ้ายวิ่ง อ่า ห้า อืม ส่วนตัวนิ่น ตัวนิ่น ตัวฟันกะห้าเจ็ดพี่น้อง แอดจับสามตัวกะแปดห้าเจ็ด อ่า กันเบิ้ลพี่น้อง กันเบิ้ลแต่กันนิ่นไปที่ อ่า หนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ด อ่า เบิ้ลพี่น้อง อ่า ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี อ่า โชคดีมันหมานสู่ขู่ทุกคน ถ้าชอบก็ตามครับ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านครับ ก็เป็นแค่ แนวทางพี่น้อง โชคโชคมันหมานทุกคนครับ